ไอ้พี่ควรใจ
พูน
ฟ้าสีข้ามบ่ไปใส่พิษสมัยจะเคยเว้า
ติ
ไม่นั่งลำว่าสิมาวินดอง บุญเวทีให้แฟนซอง อาศัยแฟนพี่น้องให้มายองจังคอยดังเออ
ม่วนเนาะ สมัยม่วนม่วนเอาอีกม่วนตัวเอาอีก
วันอยู่แบบสมัย
เอาอีก เอาอีก โอ้ยกำลังม่วน
เออว่างไปอย่าไป แต่ความยังอย่าเป่าพิษว่าสิร้องอยู่ ลำตาสั่น พระเจ้าสิพิษเกียง
ฟ้าวล้ำพะนะ ฟ้าวล้ำ ล้ำไวไว
ฟังแล้วพวกพี่น้องฟังเบิ่งอักษรย่อ อักษรของอบตเอาแปรตายเนาะบ่ใหญ่ กว่าสิได้นั่งเก้าอี้มันเป็นหนี้ เกือบสี่แสนเอ
แม่นอยู่แม่นความเจ้าหั่นล่ะ
ย ละคิดขึ้นมามันโลดกัน แน่นคือแองเนอกขังกบนบจนมือเนอเป็นหอนก่อนสิลงโอ้ยคะแนนไอ ละใส่ตาตั้งบ่ปานแบ่แบ่มือขวาย่ำยางผ่านปานเรานั่นบ่แม่นพี่น้องหาทางต้องแต่เสียวเด้นอ เบ้าใหญ่ๆแล้วก็เบ้าน้อยๆว่าเขาปล่อยหัวละพันเจ้าสิทันเขาว่าเจ้าปล่อยหัวละสองร้อย
อิ ว
ละฟังเขาอ่อยและเขาหล่อ ผู้เราร้องหมอบ่ต่อละนั่นกะตาทีเงินบ่มีกะตะกูเอามาสู่ กับกูสิงเอ้
อิ
ย
ว
ละยิ่งใต้หัวละหาลอย ให้ลอยนวลก็ง่ายง่าย
ยายนง ยายนงเอาบ่
ยืมเงินมาสักสายใจเงินไปบ้าน เส้นมันไว้ คู่สุแน
เบ้
ว
ย
ว่าได้เป็นอบตแล้ว
อืม
อ้าววันมิตรอิงติ่งคือปิงล้านกันไหนหำ
แม่นติ
คำขึ้นมาแล้วโดนหงายมือกายหัวมองดูฟ้า
อีหลีบ่
ละจิตหาเงินมาใส่นี่ที่ยืมมานั่นละมูจากข้าหมูกะสินบินเส้นเราไว้กาว่า
แม่นแม่นอีหลีนั่นล่ะ
อาจารย์บาเบียหรือน้ำสม ขนมปังยาซ่องแน่กาแฟของน้ำสไปเส้นเขาไว้ นับลงโอ้ย
ถือคัก
ละก้อนที่ลงย้อนอยากได้ ว่ายศใหญ่เพียงคอพ่อได้เห็นเงินงบ ประมาณน้ำเขาวาน และการปกครองมันตกไทย
เดี๋ยวให้ละป้าเดี๋ยวข่อยย่อไป
เข้าไปไฟบริหารเพื่อได้เห็นของหวานได้อ่านกิน
มืดจักหน่อยโอ้บ่ได้
พอห้องทอง
โอ้ยแต่กี้ก็บ่ได้เปิดเนาะ <laughs>
บัดได้เป็น อบตแล้ว เพิ่นก็แต่งโตโกเข้าไปโชว์ในสภาแต่งโตโกพวกผ่านหานอ่านหาทางที่ใส่หนีว่ามีตำคิดบ่อยเด้
พูนน่ะ พูนน่ะ แม่นแล้ว
บาดได้เป็นแนวออกคอน น้าหนูกังน้ำต้องขาวเงาพอป่าเนที่ยานเงินเหรียญบ่พอซ้ำน่าจากทั้งบุญกินเลี้ยง
มันคือจำได้แท้ล่ะ คือจำก่อนลำได้แท้ <laughs>
งานกฐินก็ได้ใจ เช้าปนกิจศพคนตายเขาก็เอิ้นแทนเฮาซ้ำ อีเมียเอ้ย แล้วแต่บ่เคยขัดข้อง สร้างหยังมาก็บ่ว่าประชุมมาได้เบี้ยเลี้ยงบ้านเปิดเกียงเออ อยู่ครึ่งเออห่าง
หมอลำเก่าค่ะหมอลำเก่าเด้อ
จบ
จบแล้วบ่
จบดอกข้าเจ้า
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ตาไปได้มาเลี้ยงไม่